สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การสำรวจเชิงลึกกันในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อค่อนข้างลึกลับ แต่ก็น่าสนใจมากๆเลยก็คือเรื่องญาณวิทยา หรือ Mysticism ค่ะ แนวคิดนี้จริง ๆ มีมานานแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เหมือนกลับมาได้รับความสนใจอีกครั้ง วันนี้เราเลยจะมาลองเอ่อกลั่นแก่นแท้ของมันดูกัน จากข้อมูลที่เราได้ศึกษามาจากวิดีโอชิ้นหนึ่งค่ะ
ครับผม ซึ่งวิดีโอเขาก็นำเสนอภาพรวมได้น่าสนใจทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นแรกที่วิดีโอพูดถึงเลยก็คือคำว่าญาณหรือญาณวิทยาเนี่ยเออมันถูกเอาไปใช้ในความหมายที่หลากหลายมากๆเลยนะคะ
อืม ใช่ครับ บางทีก็อาจจะแบบว่าไม่ตรงกับแก่นเดิมซะทีเดียว เพราะมันมีหลายสำนักหลายแขนงมาก
แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็บอกว่ามันมีหัวใจร่วมกันอยู่จริงไหมคะ
ครับ มีแก่นร่วมที่สำคัญอยู่
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองสกัดเอาเฉพาะแก่นกลางหรือ ดี เอ็น เอ ร่วมที่ว่าเนี่ยแหละค่ะ ที่พบในญาณวิทยาสายต่างๆ ตามที่แหล่งข้อมูลนี้เขาเสนอมา มาดูกันค่ะว่าหัวใจหลักจริง ๆ มันคืออะไร เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่แก่นแรกเลยนะคะ อันนี้ในวิดีโอเขาบอกว่าสำคัญที่สุดเลยเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นเลยค่ะ คือการเดินทางหรือการยกระดับของจิตวิญญาณ a sense of the soul ฟังดูยิ่งใหญ่จังเลยค่ะ มันคืออะไรคะ
ใช่ครับ ตามเนื้อหาที่เราดูกันมานะครับ อันนี้เป็นเหมือนเอ่อโครงสร้างหลักของระบบญาณวิทยาเลยก็ว่าได้ มันคือกระบวนการหรือเส้นทางที่จิตวิญญาณต้องก้าวผ่านไป เพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น ซึ่งกระบวนการนี้มันไม่ได้เกิดในสภาวะปกติทั่วไปนะครับ แต่เกิดผ่านสิ่งที่เรียกว่า ภาวะจิตสำนึกที่เปลี่ยนไป หรือ altered states of consciousness ครับ
ภาวะจิตสำนึกที่เปลี่ยนไป อืม หมายถึงยังไงคะ ต่างจากตอนเราตื่นปกติยังไง ในวิดีโอบอกไหมคะว่าต้องทำยังไง เช่นต้องนั่งสมาธิลึกๆ อะไรแบบนี้หรือเปล่า
เสมอไปก็ได้ แต่เป็นสภาวะที่การรับรู้เราเปิดกว้างขึ้น หรือเปลี่ยนไปจากเดิม ซึ่งเขาก็ยกตัวอย่างวิธีเข้าถึงไว้นะครับ เช่น การใช้เทคนิคหายใจที่เรียกว่า breath work
อ๋อ breath work
ที่กำลังฮิตๆกัน ใช่ครับ หรืออาจจะเป็นวิธีโบราณอื่นๆ ก็ได้ แล้วที่น่าสนใจคือเขายังเชื่อมไปถึงเรื่องเอ่อการทำงานของคลื่นสมองหรือ brainwave work ด้วยนะครับ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วมันก็คือเรื่องเดียวกันแหละ แค่ใช้ศัพท์ต่างกันไปตามยุคสมัย การปรับคลื่นสมองให้ผ่อนคลาย หรือเปิดรับมากขึ้น ก็ถือเป็นภาวะจิตสำนึกที่เปลี่ยนไปแบบหนึ่ง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวมากขนาดนั้น อาจจะเคยรู้สึกได้บ้างตอนใจสงบสงบหรือมีสมาธิมากๆ แล้ว gnosis หรือญาณที่เราพูดถึงกันล่ะคะ มันมาเกี่ยวตรงไหน
เกี่ยวโดยตรงเลยครับผมตามที่วิดีโออธิบายนะครับ ญาณหรือ gnosis ในบริบทนี้เนี่ยไม่ใช่ความรู้จากการอ่านหรือจำมานะครับ แต่มันคือการได้รับประสบการณ์ตรง การรู้แจ้งเห็นจริงด้วยตัวเอง ซึ่งไอ้ประสบการณ์ตรงนี้แหละครับ ที่มักจะเกิดในภาวะจิตสำนึกที่เปลี่ยนไปที่เราคุยกันเมื่อกี้
มันคือการรู้จากข้างใน ไม่ใช่แค่คิดหรือเชื่อตามข้างนอก
เป็นการรู้แบบประจักษ์แจ้ง น่าสนใจมากค่ะ แล้วมิติของการเดินทางล่ะคะ ที่ว่าเป็นการเดินทางของจิตวิญญาณ มันไปไหนคะ
ครับ ในส่วนนี้วิดีโอเขาก็อธิบายเพิ่มเติมจากธรรมเนียมโบราณหลาย ๆ ที่นะครับ ว่าผู้ปฏิบัติหรือมิสติกในอดีตบางท่านเนี่ยเขาใช้วิธีที่เรียกว่า การออกจากร่างหรือ out of body experiences โอ บี อี นะครับ
ถอดจิตล่ะคะ
คล้าย ๆ อย่างนั้นครับ เพื่อเดินทางไปรับรู้ทำความเข้าใจ ในสภาวะหรือมิติอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากโลกกายภาพ เขาอาจจะเรียกว่าภพภูมิ realms หรือระดับชั้นความจริง densities อะไรแบบนี้นะครับ การเดินทางข้ามมิติพวกนี้แหละครับ ที่เป็นส่วนสำคัญของกระบวนการ ascent of the soul
โอ้ ฟังดูเหมือนผจญภัยเลยนะคะ สรุปคือการเดินทางหรือการยกระดับจิตวิญญาณ เป็นกระบวนการภายในที่เกิดในสภาวะจิตพิเศษ ผ่านการฝึกหรือ โอ บี อี เพื่อไปสัมผัสเรียนรู้จากมิติที่สูงขึ้นไป แล้วจุดหมายปลายทางหรือผลลัพธ์ของมันคืออะไรคะ เห็นวิดีโอบอกว่ามันนำไปสู่
ใช่ครับ วิดีโอชี้ชัดเลยว่าเป้าหมายหลักหรือผลลัพธ์ตามธรรมชาติของมันก็คือ สภาวะที่เรียกว่า การรวมเป็นหนึ่งครับ union หรือ merging
การรวมเป็นหนึ่ง ฟังดูเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ซึ่งก็นำเรามาสู่แก่นแท้ประการที่สองพอดีเลย ที่เชื่อมมาจากการเดินทางของจิตวิญญาณ
ถูกต้องที่สุดครับ วิดีโอเน้นเลยว่า การรวมเป็นหนึ่งหรือ union merging เนี่ยคือ license เลย เป็นลักษณะเฉพาะของประสบการณ์ทางญาณวิทยาแท้ๆ ไม่ว่าจะมาจากตะวันออก ตะวันตก โบราณ หรือร่วมสมัยก็ตาม อย่างที่เขายกตัวอย่างเรื่องตันตระ ทันทรานะครับ ก็มีรากฐานจากเรื่องนี้เหมือนกัน
แล้วการรวมเป็นหนึ่งที่ว่าเนี่ยมันรวมกับอะไรคะ รวมกับตัวเองหรือสิ่งอื่น
เอ่อวิดีโออธิบายว่ามีได้หลายระดับครับ อาจจะเป็นการรวมกับตัวตนที่สูงกว่าหรือ higher self ของเราเอง หรืออาจจะลึกไปกว่านั้น คือรวมกับต้นกำเนิดหรือ source โดยตรงเลยครับ
รวมกับ higher self กับรวมกับ source นี่เอ่อผลลัพธ์ต่างกันมากไหมคะ
ต่างกันพอสมควรครับ ตามที่วิดีโอว่าไว้ การรวมกับซอสโดยตรงเนี่ย จะส่งผลกระทบที่ยาวนานและก็ลึกซึ้งกว่ามาก มันจะทำให้เกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงข้างในที่เรียกว่า การปรับเทียบ หรือการปรับจูน calibration หรือ entrainment process ขึ้นมา
การปรับเทียบ calibration ฟังดูเทคนิคจังค่ะ พอจะอธิบายง่ายๆได้ไหมคะ เหมือนปรับสมดุลเหรอคะ
อ๋อครับ อาจจะเปรียบเหมือนการจูนเครื่องดนตรีให้ตรงเสียงมาตรฐานนะครับ
พอเราได้สัมผัสหรือรวมกับพลังงานต้นกำเนิดโดยตรงแล้วเนี่ย เหมือนคลื่นความถี่ข้างในตัวเราถูกปรับจูนให้สอดคล้องกับต้นกำเนิดแบบเอ่อถาวรขึ้น มันไม่ใช่แค่ประสบการณ์ชั่ววูบ แต่มันเปลี่ยนโครงสร้างพลังงานภายในเราไปเลย ซึ่งวิดีโอก็ยอมรับนะครับว่ากระบวนการนี้คนทั่วไปที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ระดับนั้น หรือยังติดกรอบคิดเดิมๆ อาจจะเข้าใจยากหรือตีความผิดไปได้ง่าย ๆ ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพอีกนิดว่า การรวมกับซอสที่เกิด calibration แล้วเนี่ย มันต่างจากประสบการณ์สูงสุดอื่น ๆ ที่เรียกว่า peak experience คือ peak experience บางทีพอจบแล้ว เราก็อาจจะกลับไปเป็นคนเดิม ความคิดเดิมได้ แต่การรวมกับซอสแบบเนี้ยมันเหมือนอัปเกรดระบบปฏิบัติการภายในแบบถาวรไปเลย
อ๋อ เข้าใจภาพมากขึ้นเยอะเลยค่ะ เหมือนเปลี่ยนขั้นพื้นฐานเลย แล้วแนวคิดเรื่องการรวมเป็นหนึ่งนี้ วิดีโอยังเชื่อมไปถึงงานอันยิ่งใหญ่หรือ The Great Work ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ วิดีโอเชื่อมโยงว่าการเดินทางและการรวมเป็นหนึ่งนี้แหละ คือแก่นของสิ่งที่เรียกว่า the Great Work ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดทางจิตวิญญาณในหลาย ๆ แนวทางเลยครับ มันเป็นกระบวนการพัฒนาขัดเกลาตัวเองไปเรื่อย ๆ เพื่อให้ใกล้ความเป็นหนึ่งมากขึ้น แต่วิดีโอก็เตือนไว้นะครับว่า อย่าเอากรอบคิดแบบโลกสามมิติ หรือตรรกะเดิม ๆ ไปตัดสินหรือจำกัดความเป็นไปได้ของกระบวนการทางจิตวิญญาณที่มันซับซ้อนกว่านั้น
น่าคิดตามมาก ๆ ค่ะ และจากการรวมเป็นหนึ่งนี้เอง ก็ทำให้เกิดการรับรู้ความจริงบางอย่างขึ้นมา ซึ่งก็นำมาสู่แก่นสำคัญที่ สาม ที่วิดีโอบอกว่าเป็นผลโดยตรงจากการรวม นั่นคือกฎแห่งความเป็นหนึ่ง หรือ the law of one อันนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างนะคะ
ใช่เลยครับ วิดีโออธิบายชัดมากว่ากฎแห่งความเป็นหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แค่ชื่อหนังสือนะครับ จริง ๆ แล้วมันคือเนื้อหาหรือสภาวะของความเป็นหนึ่งหรือ oneness ที่คนที่ผ่านประสบการณ์การรวมหรือ merging เนี่ยสัมผัสได้โดยตรงเลย มันคือความเข้าใจที่ผุดขึ้นมาเอง
แล้วเนื้อหาหรือสาระสำคัญของกฎนี้ คืออะไรคะ วิดีโอสรุปไว้ว่ายังไง
ง่ายแต่ส่งพลังมาก คือ เราทุกคนคือต้นกำเนิด เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน We are all source we are all one นี่คือใจความสำคัญที่สุดเลยครับ คือการตระหนักว่าจริง ๆ แล้วไม่มีการแบ่งแยกทุกอย่างเชื่อมโยงมาจากแหล่งเดียวกัน
เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน ฟังดูเป็นปรัชญาที่สวยงามนะคะ แต่ในทางปฏิบัติมันลึกซึ้งยังไงคะ
วิดีโอเน้นว่านี่ไม่ใช่แค่แนวคิดเชิงปรัชญานะครับ แต่มันคือความจริงในระดับโครงสร้างของจักรวาลเลย เป็นความจริงสากลไม่เปลี่ยนแปลง เหมือนสำนวนที่ว่าไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์นะครับ nothing new under the sun คือเป็นความจริงแท้ที่ไม่ขึ้นกับยุคสมัย แล้วก็ถูกส่งต่อมาในทุกยุคทุกอารยธรรม วิดีโอยังอ้างอิงถึงเอ็ดการ์เคซีและก็เรื่องบุตรแห่งกฎแห่งความเป็นหนึ่ง Children of the Law of One ที่พูดถึงการรักษาความรู้นี้ไว้ แม้แต่ในยุคแอตแลนติส แสดงว่ามันเก่าแก่และสำคัญมากจริงๆ
ค่ะ
ดังนั้นผู้บำเพ็ญทางจิตหรือมิสติกที่แท้จริงเนี่ยจะรู้แจ้งกฎนี้ผ่านประสบการณ์ตรง จากการรวมเท่านั้น ไม่ใช่แค่การอ่าน หรือฟังตามๆกันมา มันต้องเป็นไม่ใช่แค่รู้ครับ
แต่การจะยอมรับความจริงที่ว่าเราทุกคนคือต้นกำเนิด หรือถ้าพูดให้สุดๆ ก็คือเราคือพระเจ้าในแง่หนึ่ง มันคงไม่ง่ายเลยนะคะ วิดีโอพูดถึงความท้าทายตรงนี้ไหมคะ
พูดถึงชัดเจนเลยครับ วิดีโอยอมรับว่าการเผชิญหน้ากับความจริงที่ยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ยมันอาจจะท้าทายมากๆสำหรับหลายคน เพราะมันสั่นคลอนความเชื่อพื้นฐานเกี่ยวกับตัวตน เกี่ยวกับโลกที่เราเคยยึดถือมา มันอาจจะทำให้เกิดการบิดเบือนความจริงนั้นไป หรือเกิดการหลีกเลี่ยงที่จะไม่ยอมรับ ถ้าคนคนนั้นยังไม่พร้อมปล่อยวางความเชื่อเดิม หรือยังไม่พร้อมเผชิญกับเอ่อผลที่ตามมาจากการยอมรับความจริงข้อนี้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันเป็นความจริงที่อาจจะพลิกโลกทัศน์ แล้วก็อาจจะไม่ถูกใจอีโก้ของเราเท่าไหร่ วิดีโอยังพูดถึงประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างเอ่อน่าเศร้าด้วยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับคนที่พยายามจะสื่อสารเรื่องนี้
ว่าในอดีตเนี่ยมีผู้รู้แจ้งในความจริงเรื่องความเป็นหนึ่งหลายท่านเลย ที่ถูกกดขี่ข่มเหง หรือแม้แต่ถูกลงโทษรุนแรงถึงขั้นเผาทั้งเป็นเลยนะครับ Burned at the stake ในบางวัฒนธรรม แค่เพราะกล้าพูดความจริงนี้ออกมา
โห
ครับ เพราะอาจจะถูกมองว่าเป็นภัยต่ออำนาจ หรือความเชื่อหลักในยุคนั้นๆ
แต่ในขณะเดียวกันก็น่าสนใจนะคะ ที่วิดีโอชี้อีกมุมว่าในบางวัฒนธรรม คนที่มีประสบการณ์แบบนี้กลับได้รับการยกย่องเป็นชามาน เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ
ใช่ครับ ถูกต้องเลย
มันสะท้อนมุมมองที่ต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ
ครับ แสดงให้เห็นว่าการตีความการยอมรับเนี่ย มันขึ้นอยู่กับบริบททางวัฒนธรรมสังคมมากจริง
ทีนี้ลองมาดูบริบทของญาณวิทยาในยุคปัจจุบันกันบ้างค่ะ วิดีโอมีมุมมองน่าสนใจหลายอย่างเลย อย่างแรกคือเขาบอกว่า ยุคนี้ไม่ใช่การทำซ้ำของเดิม
ใช่ครับ วิดีโอใช้คำแรงนิดหนึ่งว่า การทำตามแบบแผนเดิมๆ โดยไม่มีความเข้าใจหรือการสร้างสรรค์ใหม่ๆ เนี่ย อาจจะกลายเป็นแค่การทำซ้ำอย่างไร้ค่า เขาเน้นว่าแก่นแท้ในปัจจุบันควรอยู่ที่พลังสร้างสรรค์ส่วนตัวของแต่ละคนมากกว่า
พลังสร้างสรรค์ส่วนตัว หมายถึงให้คิดแนวทางใหม่ๆของตัวเองเลยเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ คือไม่ใช่แค่ลอกเลียนแบบพิธีกรรมหรือคำสอนเก่าๆ แบบเป๊ะๆ แต่เป็นการนำหลักการหรือความเข้าใจจากประสบการณ์ตรง มาประยุกต์ใช้ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่มันสอดคล้องกับยุคสมัย กับสภาวะของตัวเอง แม้แต่กรณีที่วิดีโอพูดถึงผู้บำเพ็ญในอดีต ที่อาจจะกลับมาเกิดใหม่ในยุคนี้เนี่ย เป้าหมายก็ไม่ใช่การทำซ้ำของเดิมนะครับ แต่คือการพัฒนาต่อยอดจากฐานเดิมให้ก้าวหน้าไปอีก
น่าสนใจค่ะ ไม่ใช่การยึดติดอดีต แต่เป็นการโตไปข้างหน้า แล้วมีข้อสังเกตเกี่ยวกับผู้ปฏิบัติยุคนี้ไหมคะ เห็นบอกว่าอาจจะดูต่างไป
มีครับ วิดีโอให้ข้อสังเกตว่า ผู้บำเพ็ญหรือคนที่เข้าถึงสภาวะญาณในยุคนี้ อาจจะไม่ได้ดูเคร่งขรึมหรือดูสูงวัยเสมอไป แต่อาจจะสังเกตได้จากความยืดหยุ่น pliability ในความคิด การกระทำแล้วก็การเปิดใจ heart's opening ซึ่งบางทีมันอาจแสดงออกผ่านลักษณะที่ดูอ่อนเยาว์หรือมีความเป็นหนุ่มสาว youthfulness ไม่ว่าอายุจริงเท่าไหร่ก็ตาม คือมีความเปิดรับไม่แข็งกระด้างไงครับ
ฟังดูเป็นมุมมองที่ต่างดีนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน วิดีโอก็มีคำเตือนหรือข้อควรระวังสำหรับคนที่สนใจทางนี้ในยุคปัจจุบันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีหลายประเด็นที่น่าสนใจและควรระวังเลย อย่างแรกคือ การตัดสินตัวเองจากภายใน internal judgment อันนี้วิดีโอมองเป็นอุปสรรคสำคัญมาก ที่คอยขวางไม่ให้เราเข้าถึงญาณทัศนะ หรือสัญชาตญาณที่แท้จริงได้
การตัดสินตัวเอง หมายถึงคิดว่าตัวเองไม่ดีพอไม่คู่ควรอะไรแบบนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วมันก็เชื่อมกับอีกเรื่องที่วิดีโอเรียกว่าโปรแกรมทาส slavery programming ที่ฝังในจิตใต้สำนึกเรา มันคือชุดความคิดที่คอยจำกัดศักยภาพ กดเราไว้ ตัวอย่างชัดๆเลยคือ ความคิดที่ผุดมาว่า แล้วแกคิดว่าตัวเองเป็นใคร Who do you think you are ที่จะมารับรู้ความจริงระดับนี้ หรือจะเป็นช่องทางให้พลังสร้างสรรค์ไหลผ่านได้ อะไรแบบนี้แหละครับที่วิดีโอบอกว่าเป็นโปรแกรมที่ทำให้เราติดอยู่กับที่
โห ฟังแล้วเหมือนกับดักความคิดที่เราสร้างขึ้นมาเองเลยนะคะ ยังมีคำเตือนอื่นอีกไหมคะ
มีเรื่องของแสงสว่างจอมปลอมด้วยครับ วิดีโอเตือนว่าไม่ใช่ทุกประสบการณ์ที่ดูสว่าง หรือเหนือธรรมชาติ จะมาจากแหล่งพลังงานที่ดีหรือจริงแท้เสมอไป อาจมีพลังงานหรือตัวตนที่แฝงมาเพื่อหลอกลวง หรือดึงเราออกจากทางที่ถูกที่ควรได้ ต้องใช้ปัญญาใช้การใคร่ครวญมากๆครับ
เป็นข้อควรระวังที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องกระบวนการฝึกฝนล่ะคะ ต่างจากสมัยก่อนไหม
มีความต่างครับ วิดีโอชี้ว่าคนในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่จำเป็นต้องเริ่มจากศูนย์เหมือนในอดีตเสมอไป เพราะด้วยพลังงานโลกที่เปลี่ยนไป การเข้าถึงข้อมูลหรือการเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานต่างๆ มันง่ายขึ้นทำให้กระบวนการปลุกหรือเปิดรับเนี่ยอาจจะเกิดได้เร็วกว่า หรือไม่ต้องผ่านการฝึกที่เข้มงวดทรหดแบบโบราณเสมอไป แต่แน่นอนว่าการฝึกเพื่อขัดเกลาจิตใจ สร้างความมั่นคงภายในก็ยังสำคัญอยู่นะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ดูเหมือนว่าเส้นทางนี้ในยุคปัจจุบันก็มีทั้งโอกาสและความท้าทายในรูปแบบใหม่ๆนะคะ เอาละค่ะ เราก็ได้เจาะลึกแก่นหลัก สาม ประการของญาณวิทยาตามที่วิดีโอเสนอไปแล้วนะคะ ทวนอีกทีก็คือ หนึ่ง. การเดินทางหรือการยกระดับของจิตวิญญาณ สอง. การรวมเป็นหนึ่ง และ สาม. กฎแห่งความเป็นหนึ่ง ทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกันเป็นโครงสร้างหลักเลย
ใช่ครับ ทั้ง สาม ส่วนนี้ทำงานร่วมกัน เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง สัมพันธ์กันลึกซึ้งครับ แล้วก็เอ่อเพื่อเป็นการส่งท้ายนะครับ ผมอยากจะหยิบยกประเด็นที่วิดีโอทิ้งท้ายไว้ มาเป็นข้อคิดให้เราไปคิดกันต่อครับ
น่าสนใจค่ะ ประเด็นนั้นคืออะไรคะ
วิดีโอกล่าวไว้ในช่วงท้ายๆครับว่ากฎแห่งความเป็นหนึ่งเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีนัยยะที่ลึกซึ้งกว้างขวางกว่าแค่ ประโยคว่าเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ แต่มันยังเชื่อมโยงไปถึงระดับของฟิสิกส์ หรือโครงสร้างพื้นฐานของสสาร พลังงาน แล้วก็ยังเชื่อมไปถึงระดับของสิ่งที่เรียกว่าจิตสำนึกแห่งเอกภาพ Unity Consciousness ซึ่งเป็นสภาวะการรับรู้ที่เหนือกว่าความเป็นปัจเจก
โห เชื่อมไปถึงฟิสิกส์และจิตสำนึกแห่งเอกภาพ ฟังดูเป็นมิติที่ต้องสำรวจกันอีกยาวเลยนะคะ
ใช่ครับ และคำถามที่วิดีโอทิ้งไว้ให้คิดต่อก็คือ ลองจินตนาการดูว่า ถ้าเราสามารถสำรวจทำความเข้าใจนัยยะที่ลึกขึ้นเหล่านี้ของกฎแห่งความเป็นหนึ่งได้จริง ๆ ไม่ว่าจะในเชิงวิทยาศาสตร์ หรือโครงสร้างความเป็นจริงและจิตสำนึก มันอาจจะเปิดเผยความจริงอะไรใหม่ ๆ เกี่ยวกับธรรมชาติของโลกที่เราอยู่ เกี่ยวกับศักยภาพที่แท้จริงของเรา หรือความสัมพันธ์ระหว่างจิตกับสสารได้บ้าง นี่เป็นคำถามปลายเปิดที่ท้าทายให้เรามองข้ามขอบเขตความรู้เดิมๆ และอาจจะนำไปสู่การค้นพบที่น่าทึ่งในอนาคตก็ได้ครับผม